ล่าสุดหัวหน้าสิลงเมียเตี้ย
อยากเขามาย้ำเขามาอีกไหม
น้องใส่สูทสีขาวคือกัน
เขามาอีกไหมครับ
เป็นเอบีคือเก่าน่ะตัว
ฮะ
ก็จะได้เป็นเอบี
มาพี่อีกไหมเสือเหลืองนั่งแถว
เอบีใด
ก็นี่เดบี
สองเลยครับเสือ
บีใด
น้องตามนี่อยู่ทั้งครับ
น้องบี
อ๋อเราซื้อบี
จะได้สวย
แมน
โอ
เออ
เอากับเอบีกับอาร์ตบีนี่
สวยงามมากเลย
เราจะจับของขวัญค่ะบอสซอพร้อมแล้ว
น้องแตงโมคุณอ่ะ
ชุดสีขาว
อ่ะ มาก่อน อันสองไอ้ายไปพูดทั้งคุณครับ
ของขวัญหลายแห้งพี่น้อง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดไม่คือมีสิบคือคือคนที่ไม่มาคือไม่ได้ส่งไงปากลามากนั่งเต็มนะ
เราจับกันบนเวทีเลยนะคะ มามาพี่น้อง สแตนบายค่ะ
กรรมการ
น้องๆใส่ชุดสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
โอ้ยนี่เป็นพนักงาน
น่ารัก
เออแม่ครัวนั่งโอ้
<laughs> บอแมนแม่ครัว
แม่ครัวเขาไม่ได้กลับหรอก
ทีมครัว เพิ่นกำลังตังแนวกิน
ไอ้พ่อพ่อลงมานั่งแต่มันเต็มเลยก็ได้ครับ
มามาพี่น้องสแตนบาย
อยากมานั่งมากิน
อะไรนะ วันนี้วัญญพรก็จะได้ทองอีกใช่ไหม
ได้ทองเอ็มร้อยด้วยได้ ทอง ของผมจะได้ทองเอ็มร้อยด้วยได้ทองอันนี้ด้วย
จะได้ทองสามเด้งพระเอกอาร์ตใส่ยังวะพระเอกอาร์ตเจ้าใส่ทองจักบาท
เอาเงินหัวก็ออกจังใดจังว่าเหมือนแล้วมาพี่ไหมอ่ะ
ห้าบาท มือ มาพี่น้อง มาลุ้นรางวัลกัน